รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
จังหวัดปทุมธานี ผู้ตรวจการเลือกตั้งจังหวัดปทุมธานี ลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมหน่วยรับสมัครสมาชิกวุฒิสภาวันแรก วันที่ 20 พฤษภาคม 2567 เมื่อเวลา 08.30 น.ผู้สื่อข่าวรายงานว่า ดร.ขวัญชัยพานิชการ ในฐานะผู้ตรวจการเลือกตั้งประจำจังหวัดปทุมธานี ลงพื้นที่พร้อมทีมงาน เข้าตรวจเยี่ยมหน่วยรับสมัครสมาชิกวุฒิสภา พร้อมทั้งให้กำลังใจเจ้าหน้าที่ที่มาปฏิบัติหน้าที่รับสมัครเลือกสมาชิกวุฒิสภา พ.ศ. 2567 ประจำหน่วยเลือกตั้งระดับอำเภอเมือง และอำเภอสามโคกจังหวัดปทุมธานี ซึ่งวันนี้เป็นวันแรกการรับสมัครสมาชิกวุฒิสภา บรรยากาศเป็นไปด้วยความเรียบร้อย มีประชาชนให้ความสนใจเดินทางมาติดต่อขอรับเอกสารการสมัครสว ที่อำเภอเมืองและอำเภอสามโคกจำนวนหลายรายทำให้บรรยากาศทั้งสองที่เป็นไปด้วยความคึกคัก ในเขตพื้นที่อำเภอสามโคกช่วงเวลา 08.30 น.เกิดการขัดข้องทางอิเล็กทรอนิกส์ในส่วนกลาง พร้อมทำการแก้ไขและเริ่มใช้ได้เวลา 10.00 น.จึงทำการตรวจสอบเอกสาร และดำเนินการสมัครต่อไป โดยก่อนเริ่มการรับสมัครสมาชิกวุฒิสภาได้มีเจ้าหน้าที่อธิบายขั้นตอนต่างๆให้กับผู้ที่มารับสมัครให้เข้าใจ และการเปิดรับสมัครวันนี้เป็นวันแรก มีจำนวน 5 วัน โดยตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ 24 พฤษภาคม 2567 ระหว่างเวลา 08.30 น.ถึง 16.30 น.สมัครได้ที่หอประชุมอำเภอเมือง และหอประชุมอำเภอสามโคกจังหวัดปทุมธานี
ผมนายขวัญชัย พนิชการ ตำแหน่งผู้ตรวจการเลือกตั้งประจำจังหวัดปทุมธานี วันนี้มาตรวจติดตามการทำงานของเจ้าหน้าที่รัฐในการรับสมัครสววันแรกนะครับ ระหว่างวันที่ 20 ถึง 24 นะฮะผมได้รับผิดชอบวันนี้คือที่รับสมัครที่อำเภอเมือง และก็อำเภอสามโคกครับ ช่วงเช้าก็ปกตินะมีคนมาสมัครหลายคนนะแล้วก็ดำเนินการตามปกตินะเรียบร้อยดีนะคือเข้ามาก็ตรวจหลักฐานอะไรต่างๆ แล้วก็กรอกประวัตินะครับ แล้วก็เสียเงินก็ทุกอย่างเรียบร้อยดีนะครับที่สามโคกนี่ก็มีคนมาสมัคร 4-5 คนนะครับ ตั้งแต่เช้านะ ก็กรอก เข้า กรอกประวัติอะไรต่างๆไปหมดแล้ว ตรวจประวัติไปแล้ว แต่ว่ามาติดขัดที่เครื่องกรอกประวัติเนี่ยนะซึ่งยังดำเนินการไม่ได้ เครื่องจะดำเนินการตั้งแต่ 8:30 นเนี่ยแต่ณตอน ทาง NT ปทุมก็ส่ง ช่างมาแก้นะครับ นะจนแก้ไขจนประมาณ 10:10 นถึงจะใช้การได้ก็ทำให้ผู้สมัครเนี่ยต้องรอกรอกประวัตินะครับตอนนี้คนที่หนึ่งยังกรอกยังไม่เสร็จเลยครับกำลังกรอกรายละเอียดอยู่เพราะว่าต้องใช้เวลาพอสมควรเหมือนกันนะครับขอบคุณครับ
สารัตน์แก้วตาภาพข่าวรายงานจากจังหวัดปทุมธานี